ความอุตสาหะและความอดทนเป็นคุณค่าที่ทรงพลังที่สุด ชีวิตของชายเฒ่าในเรื่องเต็มไปด้วยการดิ้นรนแต่ไม่เคยมีช่วงใดที่เขายอมแพ้ความอดทนของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากยืนยันว่าความมุ่งมั่นสามารถนำพาผ่านความยากลำบากได้ไม่ว่าจะต้องสู้กับปลาขนาดมหึมาหรือต้องเผชิญกับทะเลที่ไม่เอื้ออำนวยความอุตสาหะทำให้ชายเฒ่าไม่ยอมถอดใจการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่ไม่อาจควบคุมได้คือสิ่งที่ทำให้เขาก้าวต่อไปได้ ศักดิ์ศรีในความพยายามไม่ใช่ผลลัพธ์ ชายเฒ่าสู้กับปลายักษ์แม้จะรู้ว่าอาจไม่สามารถนำมันกลับบ้านได้เต็มตัวแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขายอมแพ้เพราะความศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากผลลัพธ์แต่มาจากการพยายามอย่างเต็มที่และความพยายามนี้มีความหมายเหนือกว่าชัยชนะเขาตระหนักดีว่าชีวิตบางครั้งไม่ใช่การครอบครองสิ่งที่จับต้องได้แต่เป็นการเดินทางที่ต้องผ่าน ความโดดเดี่ยวเป็นบททดสอบของจิตใจ การอยู่คนเดียวกลางทะเลกว้างสร้างความท้าทายทางจิตใจให้ชายเฒ่าเขาต้องเผชิญกับความเงียบความโดดเดี่ยวและต้องพูดคุยกับตัวเองเพื่อรักษาความสงบใจความโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นเพียงศัตรูหากแต่มันเปิดโอกาสให้เขารู้จักตัวเองลึกซึ้งขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดและความรู้สึกของตนเองอย่างมั่นคงแม้ในยามที่ไม่มีใครอยู่ข้างกาย การต่อสู้ภายในเป็นศัตรูที่แท้จริง แม้ว่าปลายักษ์จะเป็นคู่ต่อสู้ที่เห็นได้ชัดเจน แต่ศัตรูที่แท้จริงของชายเฒ่าคือตนเองการต่อสู้กับความหวาดกลัวความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเป็นการต่อสู้ที่หนักที่สุดเขาต้องควบคุมจิตใจไม่ให้ล่มสลายในที่สุดเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการชนะใจตัวเองคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง ความหวังและความฝันคือพลังใจที่ไม่มีวันตาย ชายเฒ่าเชื่อมั่นว่าตนเองจะจับปลาได้แม้ผ่านวันเวลาที่ยากลำบากมากมาย ความหวังและความฝันเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาก้าวต่อไปได้แม้โลกจะดูไม่เอื้ออำนวยก็ตามความหวังไม่เพียงแต่เป็นพลังทางจิตใจแต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าแม้จะต้องเผชิญกับความล้มเหลว ธรรมชาติคือคู่ต่อสู้และเพื่อนที่ต้องเข้าใจ ทะเลปลายักษ์นกและลมต่างเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ชายเฒ่าต้องเผชิญการต่อสู้ของเขาไม่ใช่เพียงการต่อสู้กับธรรมชาติแต่เป็นการเรียนรู้และเคารพธรรมชาติด้วยชายเฒ่ารู้ดีว่าธรรมชาติเป็นทั้งศัตรูและเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติต้องอาศัยความเข้าใจและความกลมกลืนแม้ธรรมชาติจะไม่เคยอยู่ใต้อำนาจมนุษย์ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียน แม้ว่าสุดท้ายแล้วชายเฒ่าจะไม่สามารถนำปลากลับบ้านได้สมบูรณ์แต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าตนเองพ่ายแพ้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้กลับเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาเติบโตทางจิตใจความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เขาสูญเสียศักดิ์ศรีหากแต่ทำให้เขามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อชีวิตมากขึ้นความพ่ายแพ้จึงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่จุดจบ